Kneel and bow down
นี่มันโบดาว
เนี่ยเนี่ย
คุกเข่าคุกเข่า
เนี่ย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 
หมอบหมอบหมอบกราบหมอบกราบ
antique
antique
เมื่อกี้ด่าฉันเลย
เก่าเก่าเก่าของโบราณ
เออ แป๊บหนึ่งนะ ขอโทษนะ ไม่อยากเล่นแล้ว Betrothal ก่อนก่อนที่จะไปแต่งงานอ่ะมันต้องก่อนหน้านั้น
ไม่ไปต่อไปต่อ ก็แต่ก็ก็แต่แต่งหน้า
สวัสดีเจ้า ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับพลอยหอวัง และนี่คือรายการ What's ศัพท์เจ้าค่ะ รายการที่จะหยิบศัพท์เด็ดและคนดังมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมกับคุณค่ะเจ้าค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะจะมาในสไตล์แบบ period สักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นหนุ่มรูปงามที่จะมาพูดจาไพเราะเพราะพริ้งให้เราฟัง และยิ้มไปกับหนุ่มรูปงามคนนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเรียนเชิญหนุ่มรูปงามคนนี้ออกมาสักหน่อยนะคะ นั่นคือคุณเกรท สพลค่ะ
Hi, I'm เกรท สพล I may need a translator for English, but when it comes to language of love, just talk to me straight.
หวานมาก หวานไหมคะ หวาน ที่เรามาพูดเรื่อง period เนี่ย เพราะว่าซีรีส์ใหม่ของเกรซคือเรื่อง
ครับ จารึกรติชาครับ
ชื่อยากมาก
ชื่อไม่ยาก
จริงเหรอ จารึกรัตติชา
รติชาใช
อ๋อ มั่นเกี่ยวกับอะไรคะ
เรื่องราวที่คุณน้องรติเขาได้บันทึกไว้อะไรเงี้ยครับเขาเดินทางมาจากฝรั่งเศสเพื่อมาทำหน้าที่เป็นทูตที่ไทยเป็นเป็นล่ามภาษาอะไรเงี้ยผมก็เลยได้ไปพบเจอเขาเป็นเหมือนการบันทึกระหว่างสองคนแล้วก็เอามารวมกันจนเป็นเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ
แต่ภาษาที่ใช้มันก็ต้องแบบเรียนรู้ใหม่ไหมคะ หรือว่าเราเป็นจำเอา
ส่วนใหญ่จะพึ่งน้อง ChatGPT ครับ
เฮ้ย จริงเหรอ
<laughs> ก็จริงๆเพราะมีคำไหนที่ผมแบบอยาก improvise หรือว่าอยากจะสบถออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าไอ้สมัยก่อนอ่ะมันมีคำนี้หรือยังวะ
เออเออเออ เออ
ผมก็เลยไปถามน้องใช่
อย่างเช่นคำว่าอะไรคะ
พวกคำว่าอุทานอะไรเงี้ย
ถ้าสมมติว่าเราแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย สมัยก่อนเขาก็ไม่เฮ้ยกันปะ
ก็อาจจะเฮ้ยปะคนทั่วไปมันก็น่าจะเฮ้ยเรียกกันปะเธอเธอไปถามเขาเขาไม่ใช่คนสมัยก่อน
แบบ เฮ้ยปะ ไม่รู้ เออ ก็จริงก็ไม่รู้ <laughs> แล้วภาษาอังกฤษล่ะ
<laughs>
พูดถึง period ละ ภาษาอังกฤษทุกวันนี้เราได้ใช้บ้างไหมคะ
ภาษาอังกฤษได้ใช้บ้างครับ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแบบยุคสมัยนี้กับสมัยก่อนเนี้ย มันแตกต่างกันเยอะอยู่เหมือนกัน สมัยนี้เราก็จะใช้แบบศัพท์แบบง่ายๆ
What's up bro?
Yes up bro yeah what's up bro
Yeah, what's up bro? How you doing? อะไรเงี้ยแค่นั้นนะอ่าประมาณนั้น
เออใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราคุ้นเคยจากในหนังจากใน่ซีรีส์
ใช ใช่ครับ
ไหนๆหนุ่มพีเรียดของเราจะมาในวันนี้แล้ว หมวดของเราก็เลยเป็นหมวดหนุ่มพีเรียดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคุณเกรท สพลจะทำได้ไปกี่คำศัพท์ค่ะ Let's go ทายศัพท์ สามสิบ คำในหมวดหนุ่มพีเรียดให้ถูกภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที โดยมีพิธีกรเป็นคนช่วยใบ้ Capital City คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยกรุงเทพ
เมืองหลวง
เออ
อันนี้ล่าม
Interpreter เก่ง Nobleman เป็นเป็นแบบเหมือนแบบ
หนุ่มแมน นะ ข้าราชการเหรอไม่ใช่ข้าราชการ
พระวัฒนะไม่ใช่เป็นแบบคนที่แบบ support support เออ
ขุนนาง
betel nut
อะไรวะ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวดำดำเคี้ยวดำดำแคลอรี่
มา
เอ อ tram
ใช่ใช่รถราง
มันเป็นเออ tricycle
tricycle ปั่นปั่นปั่นสามล้อ
เป็นแบบมีมีมีเออ kneel and bow down
นี่เหมือนโบดาว
เนี่ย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 
คุกเข่าคุกเข่า หมอบหมอบหมอบกราบหมอบกราบ
Rush pattern สุด
ลากมาแตนสูตรที่ผมใส่ที่ผมใส่
อ่ะถูกถูกถูก antique
antique
เมื่อกี้ด่าฉันเลย
เก่าเก่าเก่าของโบราณ
เออ แป๊บหนึ่งนะ ขอโทษนะไม่อยากเล่นแล้ว
ไปไปต่อไปต่อพี่ไปนะไป
อ๋อ free country แบบมันแบบ
เส
โอ้โห แบบ
เสรีเสรี
อ่าใช่ใช่เป็นเป็นอะไร
ประเทศเสรีเอ่อ
colonialism
การล่าอาณานิคม
อ่ะถูก Grand Palace ก็คือเอาแกเออได้
ราชวัง
Brothel นี่ทำงานที่ทำงาน
พี่จะมา
เป็นเสียวเสียวเป็นเสียวเสียว
เสียวเสียวซ่องซ่องซ่องขอโทษครับ
Thai traditional perfume เป็นแบบหอมมากสมัยก่อนชอบใช้หอมหอม
หอมของไทย สงกรานต์น้ำอบ
เออ civilization
อะไรอารยธรรมอารยธรรม
แบบเหมือนแบบ ถูกแล้วสมบูรณ์มัว
อาเมโม
อันนี้คือเป็นแบบเหมือนแบบ
บันทึกบันทึกบันทึก
ที่เราเขียน
บันจดบันทึกความทรงจำ
เออ ถูกต้อง betrothal ก่อนก่อนที่จะไปแต่งงานอ่ะมันต้องก่อนหน้านั้น
ก็แต่ก็ก็แต่แต่งหน้า
ไม่ใช่วิพิธีการก่อนแต่งงานเออ
มั่นมั่น
Golden Thread Egg ก็คือเป็นของหวานของหวานเส้นเส้นสีเหลืองสีเหลือง
ก็ได้เสร็จ ของหวานเส้นเส้น ฝอยทอง
เออ Heritage
เออฮะเฮเช
ก็คือเป็นแบบเหมือนแบบ
ยูเรียกว่าอะไรช่วยเหลือเด็กเหรอไม่ใช่
ยูเนสโก ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาจะมีเออ
มรดก
Ocean Liner
Ocean liner มหาสมุทร liner
ก็คือแบบเป็นแบบ อ่าอ่า
อ่ะอ่ะเรือเดินสมุทรอ่ะ
Ambassador
ambassador ตัวแทน
เป็นแบบเหมือนแบบ
อะไรนะโกสาเรียกโกสาเรียกคือใคร
ไม่เขาเรียกว่าอะไร
ทู เอกเอกเอกอัครราชทูต
เออ non local
งานโลงาน local
ก็คือไม่ได้อยู่ตรงแถวไม่ไม่อยู่ตรงนี้
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ต่างที่ต่างต่างถิ่น
เออถูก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  foreigner
ต่างชาติ
อ่ะถูก Temple Fair ชอบไปมากอันเนี้ย
งานวัด
อ่ะถูก please แบบเหมือนฉัน
please แบบฉัน please คุณความยินดี
เออ Siamese ก็คือเราเนี่ย
อ่าคนคน
พวกเราเนี่ย
คนสยาม
เออ Buddhist era
อ่า
เป็นแบบ
ผู้
เป็นเป็นยุค
พศ
เป็นยุคเออ
พุทธศักราช
bureaucratic job
bureaucratic job งานงาน
ก็คือแบบเหมือนอาชีพอาชีพที่แบบว่าใช้แบบ
ทำไมก็ งานงานงาน
งานงาน
งานราชการ
อ่ะถูกถูก era ก็คือ
เห็นไหม
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือเรียกว่าอะไร
ตอนนี้ ยุคยุคยุคสมัยยุคสมัย
เออ tradition ก็คือเป็นเหมือนแบบว่า
tradition tradition คุณจัง tradition
เป็นแบบแกเออ
ประเพณี
และคำศัพท์หนุ่มพีเรียดคนนี้นะคะ หนุ่มเกรทเนี่ยทำไปได้ ทุกคะแนนเลยค่ะ เก่งมากเก่งมาก หรือยังไงหรือ
ไม่ไม่ก่อนจะจะจะไม่รู้จะครับ
โอ้ยอันนี้วันนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่มีคำที่แบบเออ อันนี้แปลว่าอันนี้ฉันไม่ได้เป็นคุณครูเลยเธอเก่งมาก
อือหือ ครับ
มีคำไหนดีกว่าที่รู้สึกว่าชอบ
ผมชอบตอนที่พี่ใบ้ดีกว่าผมชอบตอนพี่ใบ้คำนี้ตอนแรกผมอ่ะเฉยๆกับคำนี้นะแต่พอพี่ใบ้แล้วอ่ะผมชอบจัง
เออ
<laughs> การที่พี่ชี้เพื่อนตัวเองแล้วบอกว่าเขาทำงานที่นี่อ่ะมัน
เออ นิสัยเสีย
แต่อีกอันนึงที่ชอบผมชอบกินอยู่ไหนเนาะที่ผมชอบกิน Golden Thread Egg
เออ
อันนี้ก็ชอบที่เหลือก็คือไม่ชอบแล้วยากไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบค่ะ
ของง่ายกว่านี้ได้ไหม
era อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ยากปะ
อันนี้เหมือนภาษาอีสานอีหล่า
โอเคค่ะ เรามาพูดถึง synonym หน่อยไหนๆเป็นแบบว่ารายการแบบภาษาอังกฤษนิดนึง era ค่ะ
ครับ ถูก
เป็นแบบว่ายุคสมัย ซึ่งจริงๆแล้ว era มันก็จะมีคำที่สามารถใช้แบบใกล้เคียงกันได้อย่าง
ก็เป็นคุณล่าไนล่า
จบแล้ววันนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว
ครับ
ปิดปิดรายการได้เลย
<laughs> ครับ
<laughs> ไม่ใช่
อ่ะแล้วเข้าจริงๆจังแล้วโอเค
era มันก็จะมีมันจะมี epoch period of time ก็คือจะเป็นใช้แบบอารมณ์แบบยุคสมัยในเวลานี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
น้องมีซีรีส์ไหนที่รู้สึกว่าแบบชื่นชอบไหมแบบซีรีส์ period หรือเคยดู
ซีรีส์พีเรียดที่ชอบเหรอเรื่องที่ผมชอบที่สุดเลยนะที่ดูมาจารึกรติชาครับคือแบบมันสนุกมากมันละมุนมันอบอุ่นมันดีมากนักแสดงเขาตั้งใจมากแล้วก็ production หน้าตานักแสดงก็ดีคือแบบเลยชอบที่สุดแล้วอ่ะอันเนี้ยผมเลยอยากให้ทุกคนลองไปดูกันจารึกรติชา Memoir of รตินะครับแบบ
อืม อืมอืม อื มขอวอนนะคะ กรรมการหรือว่าเกี่ยวกับการให้รางวัลอะไรต่างๆนะคะ
อ่าฮะ
อยากจะให้เขาพิจารณาให้รางวัลเขาหน่อยนะคะ
ใช่เขาเขาควรพิจารณาแล้วก็วางถ้วยเรียงให้ได้เลยนะครับสำหรับจารึกรติชาผมแบบมันสมควรได้รับจริงๆเราไม่ได้อวยนะเออผมไปดูแล้วแบบพี่พี่พี่อยู่กับผมก่อน
อ๋อโอเค
พี่อยู่กับผมก่อน
<laughs> มีบุพเพสันนิวาสด้วย
อ่ามีบุพเพด้วยแมนสวงอ่ะ
เออ แมนอ้าถูก
ใช่
แล้วถ้าเกิดไม่ใช่แบบว่าซีรีส์หรือหนัง period มีหนังอันไหนหรือซีรีส์อันไหนที่ชอบไหมคะใน Netflix
ที่ชอบอ๋อมีเรื่องหนึ่งพี่พลอยอันนี้แบบชอบมาก
อือหือ ชอบมาก
เพิ่งดูเลย
เพิ่งดูเลย
สงครามส่งด่วน
เฮ้ยชอบมาก
ดีป่ะผมดูแล้วแบบผมแบบโอ้มีไฟในการทำงานอ่ะ
ดีมาก อ่ะถูก
คือแบบสนุกสุดๆใช่ครับ
จริงๆ มันมีหลายอันก็สนุกมากๆด้วยค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดอยากจะไปดูเพิ่มเติมก็เข้าไปดูใน Netflix ได้นะคะ
ได้เลยครับเข้าดูบ่อยมากเลยครับเลือกเรื่องเป็นชั่วโมงเลยครับ
โอ้ใช่ ตอนเลือกอะหลับ
เขาก็กด save ไว้
เออ
my list my list my list
my list my list
สุดท้ายไม่ได้ดูไปดูเรื่องที่ไม่ได้ list หลับก่อน
เพราะว่าหลับก่อน เพลานี้อีฉันเพลิดเพลินมากๆ ขอขอบใจคุณพระที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะคะเจ้าค่ะ พอได้ไหม
ดีมากจ้ะเก่งยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่จ้ะ
จริงอยากใช่ไหมจ๊ะ
เกรียงไกรสุด
แต่ถือว่าวันนี้ฉันโอเคไหมคะ
ๆโอเคมากเจ้าค่ะคุณพี่
ค่ะ
กระผมก็ยินดีและดีใจมากๆที่ได้มาใช้เวลาในรายการ What's ศัพท์ กับคุณพี่นะขอรับ
เห็นไหม เขาคือตัวจริงทุกคน เขาคือตัวจริงนะคะ
เดี๋ยวพี่พลอยทำให้ผมขำอ่ะ
เออเขาคือตัวจริงใดๆนะคะ อย่าลืมฝากติดตามนะคะ รายการ What's ศัพท์ด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นใครมาเยี่ยมชมบ้านเรานะคะ ก็ฝากติดตามด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Netflix Thailand ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการสนุกๆ แบบนี้ ก่อนไปเดี๋ยวจะให้คุณเกรซนะคะ ทิ้งท้ายประโยคเด็ดนะคะ เป็นภาษาอังกฤษแบบเวอร์แบบ history นิดนึงนะคะ และวันนี้พลอยต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Are you a history book? Because you got my attention from the very first page.